ผมเป็นทหาร คุณจะมาบังคับผมถอดเสื้อได้ยังไง
ไม่ได้บังคับผมไม่ได้บังคับ
ไม่ได้บังคับนี่ไงคุณรูดผมมาเนี่ยพยาน ระเบียบของกระทรวงกลาโหมนะครับ ได้บอกว่ากระทรวงมหาดไทย คุณต้องทำหนังสือแจ้งมาไม่ใช่คุณมาอย่างนี้ผมยังอยู่ตรงนี้คุณจะไม่ได้แจ้งนาย
ถ้าผมทำอะไรไม่ถูกต้อง คุณก็ฟ้องไป
โอเคครับ
นะ
ในวงการตำรวจไทย ชื่อของพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวง ได้รับการกล่าวขานเสมอ เมื่อเอ่ยถึงปฏิบัติการที่กล้าหาญและท้าทาย หนึ่งในเหตุการณ์ที่เป็นตำนานของเขา เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พันตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงยศในขณะนั้น นำทีมตำรวจคอมมานโดจากกองปราบปราม บุกค่ายมวยศิษย์ผู้พันตึ๋ง ในซอยรามคำแหง สามสิบเก้า เวลานั้นเต็มไปด้วยเสียงลือเสียงเล่าอ้าง ท่ามกลางความชุลมุนวุ่นวาย พลตำรวจโทสมพงษ์ได้นำกำลังเข้าปฏิบัติการอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง ทีมงานปุ๊ระเบิดขวด จะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ วันที่ ห้า มีนาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กลายเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่คนไทยจดจำ ด้วยเหตุฆาตกรรมสะเทือนขวัญ ที่เกิดขึ้นกับนายปรีณะลีพัฒนพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ผู้ซึ่งในวันนั้นมาประชุมรับมอบนโยบายจากรัฐบาล แต่กลับต้องจบชีวิตในสภาพที่ใครได้ฟังก็ขนลุก ศพของนายปรีณะถูกพบที่หน้าประตูห้องพัก สี่ศูนย์ศูนย์หก ของโรงแรมรอยัลแปซิฟิกพระรามเก้า อยู่ในสภาพนอนคว่ำหน้า มีรอยของมีคมปาดที่ลำคอถึง สิบเอ็ด แผล ถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสองสองที่ด้านหลังศีรษะ และยังมีผ้าเช็ดตัวคลุมศีรษะ ก่อนถูกรัดคอจนแน่น เป็นการฆาตกรรมที่ทั้งโหดร้ายและซับซ้อน ข้าราชการฝ่ายปกครองระดับสูง กลับมาจบชีวิต ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยคำถามและปริศนา นางอังคนางสุนทรวิภาค เพื่อนสาวคนสนิท ที่เคยอยู่กับนายปรีณะในช่วงก่อนเกิดเหตุ ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย การหายตัวของเธอ ยิ่งเพิ่มความสงสัยให้คดีนี้ ท่ามกลางกระแสข่าวลือและการคาดเดา ตำรวจชุดสืบสวนฝีมือดี ได้เร่งแกะรอยพยานหลักฐาน พร้อมกับแรงกดดันจากสังคม ที่จับจ้องทุกความเคลื่อนไหวของคดี สองวันต่อมา อังคนางปรากฏตัวที่สน.วังทองหลาง และสารภาพว่า เธอเป็นผู้ลงมือฆ่าปรีณะเอง เหตุเพราะต้องการยุติความสัมพันธ์แต่ถูกปฏิเสธ เธอเล่าว่าใช้มีดปอกผลไม้แทงผู้ว่า ก่อนจะใช้อาวุธปืนขนาดจุดสองสองที่พกติดตัวมายิงซ้ำจนเสียชีวิต และยังได้ขโมยเงินสดและแหวนเพชรของผู้ตายไปขาย แม้เธอจะรับสารภาพอย่างหมดเปลือก แต่คำให้การยังเต็มไปด้วยพิรุธหลายอย่าง ที่ตำรวจไม่อาจมองข้าม เช่นแรงจูงใจในการลงมือ อาจไม่ได้มีแค่เรื่องส่วนตัว หรือการฆาตกรรมที่ดูเหมือนมีการวางแผน เกินกว่าที่ผู้หญิงเพียงคนเดียว จะกระทำได้อย่างแนบเนียน ดังเช่นในเงามืดมีความลับ ในความลับย่อมมีร่องรอย คำสอนของนักสืบเก่า ถูกนำมาใช้ในคดีนี้ เมื่อคำให้การของอังคนาง อาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวของปริศนาที่ซับซ้อนกว่านั้น ตำรวจยังคงทำงานแข่งกับเวลาเพื่อค้นหาความจริง พร้อมตั้งคำถามถึงเบื้องหลัง ที่อาจเกี่ยวพันกับคนอื่นๆที่อยู่ในเงามืด และเหตุใดอังคนาง ถึงตัดสินใจสารภาพ ในแบบที่ดูเหมือนจะปิดคดีได้ง่ายดายเกินไป คดีนี้สะท้อนภาพความโหดร้ายของมนุษย์ ที่เมื่อรักกลายเป็นพิษ อาจผลักดันให้เกิดโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครคาดฝัน เมื่อสายตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจ จับจ้องไปยังที่เกิดเหตุ ทุกหลักฐานล้วนบอกเล่าเรื่องราวที่น่าขนลุกและชวนตั้งคำถาม การตรวจสอบร่องรอยบนร่างของผู้ว่า พบสัญญาณของการต่อสู้ขัดขืนอย่างรุนแรง ทั้งรอยฟกช้ำจากการจับมัด การรัดอย่างแน่นหนา และรอยมีดบาดที่นิ้วมือ ซึ่งบ่งบอกถึงการพยายามป้องกันตัวเอง การกระทำที่ใช้กำลัง และความรุนแรงในลักษณะนี้ ทำให้ตำรวจเกิดข้อสันนิษฐานว่า ผู้หญิงตัวคนเดียวไม่น่าจะทำได้ เมื่อข้อสงสัยพุ่งเป้าไปที่อังคนาง เพื่อนหญิงคนสนิทของผู้ว่า เธอถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการสอบสวนอย่างละเอียด รวมถึงการทดสอบด้วยเครื่องจับเท็จ เธอพยายามยืนกรานความบริสุทธิ์ในตอนแรก แต่สุดท้าย ความจริงที่ถูกซ่อนเร้นก็ผุดขึ้นมาดั่งดวงอาทิตย์ที่ไม่อาจปิดบัง ฉันไม่ได้ลงมือฆ่าเอง เธอยอมรับด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พร้อมเปิดเผยเบาะแสสำคัญ ถึงกลุ่มบุคคลเบื้องหลังโศกนาฏกรรมครั้งนี้ เธอระบุว่า กลุ่มผู้พันตึงเป็นผู้ลงมือก่อเหตุ โดยพวกเขาจับตัวผู้ว่า และก่อเหตุฆาตกรรมอย่างเลือดเย็น หลังจากนั้น กลุ่มคนร้ายได้มอบแหวนของผู้ว่าให้แก่เธอ เพื่อให้นำไปขาย แต่ความตั้งใจไม่ได้มีเพียงเพื่อผลประโยชน์จากทรัพย์สินเท่านั้น อย่านำเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาด มิฉะนั้น ครอบครัวของเธอจะไม่ปลอดภัย คำขู่ที่แสนเยือกเย็นจากกลุ่มทีมสังหาร สะท้อนถึงความอำมหิต ที่ปิดบังอยู่เบื้องหลังคำพูดเหล่านั้น ความกลัวคือโซ่ตรวนที่ล่ามมนุษย์ไว้ แต่ความจริงคือกุญแจที่จะปลดปล่อยมัน แหวนเพชรเม็ดงาม ไม่อาจกลบเกลื่อนเลือดที่เปื้อนติดอยู่ได้ เหตุการณ์นี้ไม่ได้จบลงเพียงแค่คำสารภาพของอังคนาง แต่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการขยายผลสู่เครือข่ายอาชญากรรมที่ซับซ้อน ตำรวจเริ่มติดตามหลักฐาน และสอหาความเชื่อมโยง เพื่อนำตัวกลุ่มผู้พันตึง และเครือข่ายเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม การไขคดีฆาตกรรมครั้งนี้ เป็นเสมือนการคลี่คลายปมเงื่อนอันแน่นหนา ทุกคำสารภาพและทุกหลักฐาน ล้วนช่วยต่อภาพจิ๊กซอว์แห่งความยุติธรรมที่กำลังจะปรากฏ ในคดีที่กลายเป็นหัวข้อข่าวใหญ่สะเทือนขวัญทั่วประเทศ การสืบสวนของตำรวจ เผยความจริงที่ยิ่งซับซ้อนและน่าตกใจมากขึ้น เมื่อพบว่า มีชายคนหนึ่งที่ใช้ชื่อว่ากาย เป็นผู้เปิดห้องพักสองห้อง ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้องของผู้เสียชีวิต เรื่องราวเริ่มต้นดูเหมือนจะเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ แต่กลับพัวพันไปถึงบุคคลสำคัญที่ไม่มีใครคาดคิด ชายที่เรียกตนเองว่ากาย กลับถูกเปิดเผยว่าแท้จริงคือ พันตรีเฉลิมชัยมัจฉากล่ำ หรือที่รู้จักกันในชื่อผู้พันตึ๋ง นายทหารชื่อดัง ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นดั่งดาวรุ่งในแวดวงการทหาร แต่กลับต้องมาพัวพัน ในเหตุการณ์ที่เต็มไปด้วยเงื่อนงำและคำถาม หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ เป็นกุญแจสำคัญในการไขคดี เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบพื้นที่ ในห้องพักของผู้พันตึ๋ง และพบคราบเลือดที่ท่อน้ำในห้องพัก ผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ชี้ชัดว่า เป็นเลือดของผู้เสียชีวิต ซึ่งก็คือผู้ว่าปรีนะ นอกจากนี้ การค้นหายังนำไปสู่การพบแผนผัง และข้อความบางส่วน ที่ถูกขยำทิ้งอย่างจงใจ ซึ่งซ่อนอยู่ในบ้านพักและค่ายมวยของผู้พันตึงในย่านเหม่งจ๋าย สิ่งนี้สร้างคำถามขึ้นมาว่า มีแผนการบางอย่าง ที่ซับซ้อนกว่าที่เห็นหรือไม่ ในขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบรองเท้า และรถยนต์ที่เป็นของผู้พันตึง พบคราบเลือดที่ตรงกับผู้ว่าปรีนะอีกครั้ง สิ่งนี้เปรียบเสมือนการต่อจิ๊กซอว์ที่ทำให้ภาพชัดเจนขึ้น ราวกับคำพูดที่ว่า ความลับไม่มีในโลก แม้จะพยายามซ่อน มันจะทิ้งร่องรอยไว้เสมอ ด้วยหลักฐานที่พบ ตำรวจเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงการฆาตกรรมธรรมดา แต่เป็นแผนการที่มีความซับซ้อน และอาจมีผู้เกี่ยวข้องมากกว่าหนึ่งคน การพบข้อความบางส่วนที่ถูกทำลาย ดูเหมือนจะชี้ถึงการวางแผนล่วงหน้า แต่คำถามสำคัญคือ ใครอยู่เบื้องหลังแผนนี้ และเป้าหมายที่แท้จริงคืออะไร เมื่อแสงแห่งความจริง เริ่มส่องผ่านม่านหมอกของความคลุมเครือ การสืบสวนได้เผยให้เห็นถึงเงามืด ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเหตุสลดครั้งนี้ นางอังคนาง ผู้ถูกควบคุมตัวอยู่ในทัณฑสถานหญิงกลาง ได้กลับคำให้การ ท่ามกลางความกดดันของคดี ที่กลายเป็นหัวข้อสนทนาในทุกหัวมุมเมือง เธอสารภาพอย่างสะเทือนใจว่า ในวันเกิดเหตุ ผู้พันตึงและกลุ่มคนร้ายบุกเข้ามาในห้อง เสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นในความมืด คือสัญญาณแห่งหายนะ พวกเขาไม่เปิดโอกาสให้เธอได้ตั้งตัว อังคนางถูกกดคว่ำหน้าลงกับพื้นอย่างรุนแรง ก่อนที่ความโหดร้ายจะบังเกิดขึ้น เสียงร้องที่ไม่มีใครได้ยิน ผู้ว่าถูกเชือดคอด้วยความเย็นชา ปืนของอังคนาง ถูกใช้เป็นเครื่องมือสังหาร ยิงที่ศีรษะผู้ว่าซ้ำ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีลมหายใจหลงเหลืออยู่ คำสารภาพดังกล่าว ชี้ไปยังสาเหตุสำคัญ ที่อยู่เบื้องหลังการสังหารครั้งนี้ นั่นคือความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ จากโครงการสร้างบ่อบำบัดน้ำเสียในพื้นที่ โครงการที่ควรเป็นประโยชน์ต่อชุมชน กลับกลายเป็นเวทีแห่งความโลภที่ทุกฝ่ายพยายามแย่งชิงเค้กชิ้นใหญ่ เมื่อพยานหลักฐาน และคำให้การต่างประสานเป็นเสียงเดียวกัน ศาลได้อนุมัติหมายจับผู้พันตึงและพวก วันที่ สามสิบ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ท่ามกลางบรรยากาศร้อนระอุของย่านเหม่งจ๋าย วันนั้นกลายเป็นวันที่คนไทยต้องจดจำ เมื่อคอมมานโดกองปราบปราม ภายใต้การนำของพันตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวง รองผู้กำกับการสองในเวลานั้น บุกเข้าจับกุมพันตรีเฉลิมชัยมัจฉากล่ำ หรือที่รู้จักในนามผู้พันตึง นายทหารชื่อดัง ที่ค่ายมวยศิษย์ผู้พันตึง เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นด้วยความตึงเครียด ขณะที่ตำรวจแสดงหมายจับ พร้อมพยานหลักฐาน ที่โยงใยถึงการสังหารนายปริณะลีพัฒนพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ผู้พันตึงซึ่งถูกล้อมกรอบ ปฏิเสธการจับกุมทันที พร้อมอ้างสิทธิ์ในฐานะนายทหาร ขณะที่ตำรวจชุดจับกุม ก็ไม่ยอมลดราวาศอก ยืนยันถึงอำนาจตามหมายจับ และตอบโต้กลับอย่างเผ็ดร้อน
ผมเป็นทหารคุณจะมาบังคับผมถอดเสื้อได้ยังไง
ไม่ได้บังคับผมไม่ได้บังคับ
ไม่บังคับถอดเสื้อไอ้คุณรูดผมมาเนี่ยพยาน ระเบียบของกระทรวงกลาโหมนะครับได้บอกว่ากระทรวงมหาดไทยคุณต้องทำหนังสือแจ้งมาไม่ใช่คุณมาอย่างนี้ผมยังอยู่ตรงนี้คุณจะไม่ได้แจ้งนายผมเลย
ถ้าผมทำอะไรไม่ถูกต้อง คุณก็ฟ้องไป
โอเคครับ
นะ
การปะทะคารมในวันนั้น สะท้อนถึงแรงกดดันและความมุ่งมั่นของทั้งสองฝ่าย ทว่าความเงียบงันที่ตามมาไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์คลี่คลาย แต่กลับทำให้ทุกสายตาจับจ้องไปยังผู้พันตึง การตรวจค้นในค่ายมวย เผยเบาะแสสำคัญ แผนผังห้องพักโรงแรม บนกระดาษหนึ่งใบ ที่ตำรวจเชื่อว่าเป็นกุญแจสำคัญในแผนสังหาร แต่ผู้พันตึงกลับปฏิเสธเสียงแข็งกระดาษนี้ผมต้องรายงานผู้บังคับบัญชา ไม่เกี่ยวกับเรื่องฆาตกรรม แม้คำพูดดูหนักแน่น แต่พยานหลักฐานกลับหนักหน่วงกว่า ตำรวจมั่นใจว่าการวางแผนครั้งนี้ ถูกเตรียมการมาอย่างรัดกุม การสืบสวนคดีฆาตกรรมผู้ว่าราชการจังหวัดครั้งนี้ เปรียบเสมือนปริศนาซ่อนเงื่อน ที่ต้องคลี่คลายทีละชั้น ทุกหลักฐานที่ปรากฏล้วนเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม และการวางแผนที่ซับซ้อนของทีมสังหาร ซึ่งไม่เพียงแต่จะสังหารผู้ว่าราชการอย่างโหดเหี้ยม แต่ยังพยายามสร้างหลักฐานเท็จ เพื่อปกปิดความผิดของตน ทีมสังหารได้ใช้วิธีการอันแยบยล ด้วยการยิงศพผู้ว่า หลังจากเขาเสียชีวิตไปแล้วในโรงแรม จุดประสงค์เพื่อทำให้เวลาที่พยานได้ยินเสียงปืน เบี่ยงเบนไปจากความจริง พยานในโรงแรมให้การว่า ได้ยินเสียงปืนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที แต่ในช่วงเวลานั้นทีมสังหารได้ไปปรากฏตัวอยู่ที่สยามสแควร์ โดยตั้งใจสร้างหลักฐานว่า พวกเขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุในขณะเกิดคดี พวกเขาวางแผนทุกขั้นตอนอย่างละเอียด การสร้างหลักฐานเท็จครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การลวงตา แต่ยังเป็นการลวงเวลา ทีมสังหารยังนำแหวนของผู้ตาย ไปให้หญิงสาวคนสนิทของผู้ว่าขาย การกระทำนี้ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้อง แต่แท้จริงแล้วเป็นการทิ้งเบาะแสให้สับสน การนำของส่วนตัวของผู้ตายไปขาย กลายเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ที่เชื่อมโยงเงื่อนงำของคดี นอกจากนั้น ทีมสังหารยังนำโทรศัพท์มือถือของผู้ว่าติดตัวไป และนำซิมโทรศัพท์ไปทิ้งไว้ในรถแท็กซี่ ซึ่งโชคชะตาเล่นตลก เมื่อคนขับรถน้ำมันที่ขึ้นแท็กซี่คันนั้น พบซิมโทรศัพท์ตกอยู่ในรถ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขานำซิมไปใช้โทรเข้าโทรออกเพื่อใช้งาน เนื่องจากซิมยังมียอดเงินคงเหลือ ตำรวจที่สืบสวนคดีนี้ ต้องจับต้นชนปลายอยู่นาน เพราะข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับโทรศัพท์ พาผู้สืบสวนหลงทางไปพักใหญ่ กว่าจะพบตัวคนขับรถน้ำมัน เพื่อนำตัวมาสอบสวน และสุดท้ายความจริงจึงปรากฏ ผู้พันตึงมักปรากฏตามข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เป็นประจำ ทุกครั้งที่มีข่าวเกี่ยวข้องกับเรื่องราวในวงการนักเลงมาเฟียและผู้มีอิทธิพล ซึ่งเส้นทางสายนักเลงที่ผู้พันตึงเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นที่รู้กันว่านายพันผู้นี้ไม่ได้เดินอย่างเดียวดาย แต่มีนายระดับบิ๊กหนุนหลัง จนเชื่อกันว่าผู้พันตึงหลงระเริงไปกับอำนาจวาสนาที่ได้รับ จนไม่เกรงกลัวแม้กระทั่งกฎหมาย เมื่อพยานหลักฐานแน่นหนาดังขุนเขา ศาลฎีกาจึงพิพากษาโทษประหารชีวิตผู้พันตึงและพรรคพวก พร้อมคำพิพากษาจำคุกนางอังคณา สาวคนสนิทผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นเวลา สาม ปี แปด เดือน วันที่ สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นวันที่ผู้พันตึงได้รับการพักโทษ กลับมาใช้ชีวิตกับครอบครัวที่นนทบุรี และนี่คือโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่เส้นทางที่พลาดไปแล้ว บางครั้งไม่ง่ายที่จะหวนคืน เขากลับมาใช้ชีวิตได้ไม่ถึงหนึ่งปี ในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบปราม ก็ต้องบุกจับกุมผู้พันตึงอีกครั้ง ด้วยข้อหาละเมิดเงื่อนไขการพักโทษ ที่กรมราชทัณฑ์กำหนด เขาถูกกล่าวหาว่า เดินทางออกนอกพื้นที่ควบคุมโดยไม่ได้รับอนุญาตหลายครั้ง และมีพฤติกรรมข่มขู่เรียกรับเงิน จากผู้เสียหายในพื้นที่จันทบุรี เมื่อเจ้าหน้าที่ประสานข้อมูลกับกระทรวงยุติธรรม จึงตัดสินใจยุติเสรีภาพของเขา ส่งตัวกลับเรือนจำ เพื่อรับโทษที่เหลืออีก สอง ปี เก้า เดือน สิบห้า วัน เส้นทางชีวิตของผู้พันตึง ถือเป็นบทเรียนสำหรับนายทหารรุ่นหลัง ที่กำลังเอาเวลาราชการไปรับงานนอกรีต ไม่ว่าจะเป็นคุมผับ คุมบ่อน ทวงหนี้ ไล่ที่รื้อตลาด และแม้สุดท้าย นายพันนักฆ่าผู้นี้ จะรอดชีวิตจากแท่นประหาร แต่เขาก็ต้องดักดานอยู่ในคุก สะสมแล้วกับผลกรรมที่ได้ทำเอาไว้ เป็นการปิดฉากชีวิตทหารนอกแถวโดยสมบูรณ์ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องปุ๊ระเบิดขวดด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ